อะไร มีอะไรจะให้ดู อะไรอ่ะ ก็นี่ไง อ้าย แล้วก็ นี่ เขินไปหมดแล้วนะ ไม่ต้องเขิน ปะ วันนี้จะพาไปเที่ยว โอเค อร่อยมากเลยนะ เดี๋ยววันนี้เลี้ยงทั้งวันเลย นี่แต่งงานกันไหมอ่ะ อุ๊ย <laughs> เขินอ่ะ ปะ ไปแต่งงานกัน ฮะ พี่เอก พี่ฝนคิดถึง เขินนะ จับมืออย่างเงี้ย ไม่ต้องเขินหรอกครับ ฝน อ้าย ไป ต่อไปกัน